ยิงก่อนฟ้องก่อนเลย
อ่า
ยิงก่อนประนามก่อน
อ่า
เห็นไหม
งงเลย
ประเทศไทยเหมือนกับโดนชกแต่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้ชกแล้วไปแจ้งความ
อ่า
นะครับฝั่ง
เราชกกลับมันไปฟ้อง
กัมพูชาเห็นอย่างนั้นเนี่ยเขาเซียนเขาเล่นเป็นพริ้วไหวนะครับหมุนอย่างกับลูกข่างลีลาของเขาเนี่ย
นิกกี้ณฉัตรซัดเขมรรับบทผู้ถูกกระทำด้านคุณจตุพรเปิดโปงลากไส้ศึกสงครามนี้ไม่จบง่ายเรียกว่าเข้าสู่วันที่หกหลังเดดไลน์หยุดยิงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหลังได้ข้อสรุปวงหารือไทยกัมพูชาที่มาเลเซียเห็นพ้องหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาจากนั้นให้กองทัพภาคที่หนึ่งและสองของไทยตั้งโต๊ะเจรจากับกองทัพภาคที่สี่และห้าของกัมพูชาต่อด้วยการประชุมผู้ช่วยทูตทหารก่อนที่จะไปต่อที่การประชุม จี บี ซี ต้นเดือนหน้าโดยมีกัมพูชาเป็นเจ้าภาพทั้งนี้ยังมีการรายงานแบบไม่เป็นทางการว่าตามแนวชายแดนบางจุดยังมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะจากการยิงของฝั่งกัมพูชาแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาทางด้านของพลโทมาลีโสเจียตาปลัดกระทรวงกลาโหมและโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวโต้กลับประเทศไทยตลอดเวลาเหมือนอยู่คนละโลกกันว่ากัมพูชานั้นหยุดยิงตั้งแต่มีการเจรจาไปซึ่งแน่นอนว่าการออกมาแถลงข่าวแต่ละครั้งของมาลีโสเจียตานั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะตรงข้ามกับหลักฐานและข้อมูลฝั่งไทยโดยสิ้นเชิงล่าสุดในการแถลงข่าวเมื่อเช้าวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพลหญิงมาลีบอกว่ากัมพูชานั้นปรารถนาดีให้มีพรมแดนที่สงบสุขเป็นมิตรและร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านทุกประเทศโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันและการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยโฆษกยืนยันว่าความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ของกัมพูชาในการรักษาและปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงนั้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเธอยังเน้นย้ำถึงการยึดมั่นของราชอาณาจักรกัมพูชาต่อกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและความร่วมมือแบบพหุภาคีนอกจากนี้มาลีโสเจียตายังได้มีการกล่าวเสริมด้วยในวันนี้บอกว่ากระทรวงกลาโหมกำลังนำคณะผู้แทนทางการทูตผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศและหน่วยงานอื่นๆเข้ามาร่วมสังเกตและประเมินสถานการณ์ปัจจุบันตามแนวชายแดนของไทยและกัมพูชาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามติดตามการหยุดยิงพร้อมกับบอกว่าในขั้นตอนต่อไปกัมพูชาจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อจะตั้งกลไกติดตามเพื่อตรวจสอบและรับรองการปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงอย่างเต็มที่เข้มงวดและยั่งยืนนอกจากนี้มาลีโสเจียตายังประกาศด้วยว่ากัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่ตกลงกันไว้ในการประชุมการหยุดยิงที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด โดยโฆษกบอกว่าหลังจากการประชุมแยกต่างหากในกรุงพนมเปญเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับพลเอกเตยเซยฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกวงพิเสนผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพกัมพูชาส่วนทางด้านพลเอกดาทุกฮุดโมฮัมหมัดนิชามบินฮุดจาฟาผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียได้เดินทางไปยังชายแดนไทยกัมพูชาโดยบินฮุดจาฟากำลังดำเนินการประเมินสถานการณ์ณสถานที่จริงร่วมกับผู้บัญชาการทหารระดับสูงของทั้งสองประเทศรวมถึงผู้บัญชาการทหารภาคที่หนึ่งและสองของไทยและผู้บัญชาการทหารภาคที่สี่และห้าของกัมพูชานอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของประเทศมาเลเซียยังได้มีการจัดตั้งคณะสังเกตการณ์ของสองคณะโดยทันทีโดยคณะหนึ่งนำโดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำกัมพูชาและอีกคณะหนึ่งนำโดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยนี่คือคำแถลงของมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาและแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าด้านของโฆษกกองทัพบกของไทยเราก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันได้มีการโต้กลับมาลีโสเจียตาโฆษกกลาโหมกัมพูชาที่กล่าวหาว่าไทยนั้นสร้างเรื่องเท็จหาความชอบธรรมเพื่อรุกรานกัมพูชาโดยโฆษกกองทัพบกได้มีการบอกว่าเป็นประเทศที่รักสงบไม่คิดรุกรานใครอย่างที่มีการกล่าวอ้างของมารีโสเจียตากรณีปัญหาก็จะใช้แนวทางสันติวิธีอาศัยความอดทนอดกลั้นมาโดยตลอดแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้บีบบังคับและเป็นฝ่ายเริ่มต้นในการใช้กำลังก่อนฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองเนื่องจากถูกรุกรานโดยที่ฝ่ายกัมพูชาเองเป็นฝ่ายเริ่มก่อนและในช่วงที่ผ่านมาจะพบว่าทางฝ่ายของกัมพูชามักจะละเมิดในกฎกติกาและผิดหลักมนุษยธรรมสากลมีการใช้จรวดพิสัยไกลแบบไม่เลือกเป้าใช้อาวุธปืนใหญ่และจรวดถล่มใส่ชุมชนโรงเรียนโรงพยาบาลที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหารอยู่หลายครั้งซึ่งชัดเจนว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายพลเรือนรวมถึงการนำอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลไปตั้งในเขตชุมชนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการตอบโต้กลับถือเป็นการใช้โล่มนุษย์ซึ่งผิดอนุสัญญาเจนีวาอีกทั้งยังมีการใช้เด็กและผู้หญิงเป็นเครื่องมือในการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อหลอกลวงสายตาประชาคมโลกเพื่อหวังให้เข้าใจว่าตนเองนั้นคือผู้ถูกกระทำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและกองทัพไทยก็บอกว่าดังที่กล่าวไปนั้นในข้างต้นเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ขอเรียนว่ากัมพูชาเองเป็นฝ่ายที่กำลังพยายามบิดเบือนสายตาของประชาคมระหว่างประเทศไม่ใช่ฝ่ายไทยและนอกจากนี้โฆษกกองทัพบกเองก็ยังได้มีการโต้กลับฝั่งกัมพูชาด้วยสำหรับกรณีที่พบกระสุนปืนใหญ่ที่ไปตกชายแดนของสปป.ลาวจำนวนมากถึงสิบนัดนั้นนะครับในพื้นที่บริเวณนั้นมีเพียงแค่ไทยกับกัมพูชาเท่านั้นที่มีการใช้อาวุธต่อกันอยู่ในขณะนี้และเมื่อฝ่ายไทยยืนยันแล้วว่าปืนใหญ่ของไทยไม่มีการยิงไปยังทิศทางในพื้นที่บริเวณนั้นจึงไม่สามารถคิดเป็นอื่นใดได้นอกจากเป็นการยิงไปโดยปืนใหญ่ของทหารฝ่ายกัมพูชาประกอบกับที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาก็มีการใช้อาวุธยิงระยะไกล ทั้งปืนใหญ่และจรวดที่ยิงผิดพลาดต่อเป้าหมายอยู่หลายครั้งทางกองทัพไทยยืนหยัดในการป้องกันตนเองป้องกันการรุกรานและปกป้องอธิปไตยโดยใช้กำลังทางทหารตามความเหมาะสมของสถานการณ์ภายใต้กติกาหลักสากลและแน่นอนว่าจากเหตุการณ์ปะทะกันชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นทางด้านของคุณจตุพรก็ได้มีการไปนั่งคุยในรายการพอดแคสต์ by นิกกี้ของนิกกี้ณฉัตรโดยมีบางช่วงบางตอนบอกว่าการเจรจาลีลาท่าทางแบบนี้ผมว่าคนไทยไม่สบายใจแต่ว่าจะหนักขึ้นกว่านี้ถ้ารู้ผลการเจรจานั้นมันสร้างปัญหาให้บ้านเมืองเราอย่างไรเชื่อว่าสงครามในครั้งนี้ไม่จบง่ายอย่างแน่นอนด้านนิกกี้เองก็ได้มีการถามกลับไปบอกว่าอีกนานไหมกับการรบกันครั้งนี้ด้านคุณจตุพรเองก็ได้มีการตอบกลับมานะครับบอกว่าตอนแรกที่คุณทักษิณบอกว่ายังไงก็ไม่มีสงครามยังไงก็ไม่ได้รบกันนะครับแต่ว่าฝั่งกัมพูชาเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาก็ซัดเราก่อนเลยด้านนิกกี้เองก็ได้มีการถามกลับไปนะครับบอกว่าผมก็รู้สึกว่าหมั่นไส้เขารับบทเป็นผู้ถูกกระทำในโซเชียลด้านคุณจตุพรเองก็บอกว่าก็ดูสิเขาปราสาทพระวิหารเป็นของไทยอยู่ดีๆเรายังไปเสียให้เขาคือหมายความว่ามันไม่ใช่ของกลางในวันที่ฟ้องมันเป็นของเราตอนนี้บันไดทางขึ้นยังอยู่ของไทยแต่ตัวปราสาทก็เป็นของกัมพูชาส่วนพื้นที่นอกเหนือจากตัวปราสาทนั้นศาลโลกเองก็ได้มาวินิจฉัยภายหลังบอกให้สองชาติไปตกลงกันก็ยังตกลงกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเรายังมีปัญหาที่ยังไม่จบผมเชื่อว่าการหยุดยิงที่คุณภูมิธรรมไปเจรจานั้นก็เหมือนฮามาสกับอิสราเอลเดี๋ยวก็ถล่มกันอีกมันจะจบยังไงในเมื่อกัมพูชาเขาต้องการสามปราสาททั้งปราสาทตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายด้านนิกกี้เองก็ได้มีการถามกลับไปบอกว่ามันจะเอาไปทำอะไรด้านคุณจตุพรเองก็ตอบกลับไปบอกว่ามันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีความเป็นชาติก่อนที่นิกกี้นั้นจะได้มีการตอบกลับไปบอกว่าเขาพระวิหารเอาไปก็ไม่ดูแลเอาไปทิ้งเอาไปขว้างด้านคุณจตุพรเองก็ตอบกลับไปบอกว่าเคยไปนะครั้งเดียวแล้วก็หายอยากเลยจริงๆแล้วมันคือเรื่องของความเป็นชาติศักดิ์ศรีดังนั้นจะสูญเสียไปมันก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องของเกียรติภูมิของชาติตารางนิ้วเดียวก็ไม่ได้เราก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะประเทศไทยเราเสียดินแดนมาเยอะมากกว่าที่เหลืออยู่เราเสียไปเกือบ เจ็ดแสน ตารางกิโลเมตรเหลือ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตรเท่านั้นจากประเทศที่ใหญ่กว่าพม่าตอนนี้กลายเป็นประเทศที่เล็กกว่าพม่าไปแล้วนอกจากนี้คุณจตุพรเองก็ยังบอกต่อด้วยว่าคือคนไทยเนี่ยเจ็บปวดกับเรื่องดินแดนมามากพอแล้วของเราเมื่อก่อนติดจีนพูดง่ายๆว่าเมื่อก่อนฝั่งนี้เราติดเวียดนามฝั่งมาเลพม่าก็กินลึกเข้าไปนะครับแต่ว่าเราเสียตามลำดับจนกระทั่งวันหนึ่งเราเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็ไม่ได้แล้วถึงปัจจุบันนี้ในแผ่นดินรัชกาลที่สิบเราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวคนไทยจึงออกมาสำแดงพลังส่วนเรื่องของที่ฝั่งกัมพูชากล่าวหาว่าไทยเราปล่อยเฟกนิวนั้นด้านคุณจตุพรเองก็บอกว่า มันก็เป็นเรื่องของการถูกปลูกมานะครับเขารักชาติแบบไม่มีเหตุผลก็คือความหมายประมาณว่าประเทศของเขาจะต้องถูกไทยก็จะต้องผิดของเราเลือกพื้นที่ทหารส่วนฝั่งเขายิงเหมือนคนเมานะครับนอกจากนี้เนี่ยด้านคุณจตุพรเองก็ยังบอกว่าเราก็เห็นปรากฏการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธมมาแล้วนะครับต่างคนก็ต่างขนคนมาดูอาการก็รู้ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องรบกันอย่างแน่นอนแล้วคุณจตุพรก็บอกว่าแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกัมพูชาเขาก็ฟาดใส่เราก่อนด้านนิกกี้ก็ถามไปบอกว่าอามั่นใจใช่ไหมว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเริ่มก่อนด้านคุณจตุพรเองก็ตอบกลับไปแบบไม่ลังเลใจบอกว่ามั่นใจว่าเขาเนี่ยเริ่มก่อนโดยพยานหลักฐานอะไรทั้งหมดก็คือมั่นใจได้นะครับด้านนิกกี้เองก็ได้มีการถามกลับไปบอกว่าทำไมเขาถึงเริ่มก่อนด้านคุณจตุพรเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับบอกว่าผมคิดว่าอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์สงครามมันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะยึดในเชิงอำนาจเพื่อที่จะสร้างอารมณ์ร่วมของคนภายในชาติของเขาขึ้นมาได้กัมพูชาเห็นแบบนั้นเขาเซียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเวียดนามฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งอเมริกาจีนเขาเล่นเป็นพลิ้วไหวหมุนเหมือนลูกข่างส่วนของเราคนมันเหลี่ยมแต่ชาติมันไม่เหลี่ยมแต่ฝั่งของกัมพูชาเหลี่ยมเลยนะครับยิงก่อนฟ้องก่อนเลยยิงก่อนประนามก่อนหลักการพูดง่ายๆประเทศไทยเหมือนโดนชกโดยที่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเป็นคนชกแล้วก็ไปแจ้งความนั่นคือปัญหายังไม่ทันอะไรเลยมันฟ้องก่อนแล้วถ้าเปรียบเปยก็คือถูกแกล้งกลับต้องหาเงินประกันตัวเจ็บฟรีด้วยนะครับแต่ว่าทหารไทยนั้นเขาก็สวนกลับเหมือนกันแล้วก็เริ่มที่จะไล่เรียงกันตามลำดับครับและนอกจากนี้เองนะครับด้านของคุณจตุพรเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงบน Facebook ด้วยบอกว่าข้อตกลงหยุดยิงล้มเหลวเชื่อเหตุภูมิธรรมไม่น่าเชื่อถือคาดว่าการเจรจาในวันที่สี่สิงหาคมนี้ก็จะถูกเบี้ยวอีกนะครับพร้อมกับบอกว่าเตือนอย่าประมาทกับสงครามครั้งใหม่ปะทุขึ้นย้ำประชาชนชุมนุมสองสิงหาคมนี้ไม่ไล่รัฐบาลแต่ร่วมหนุนกำลังให้ทหารสู้รบและห่วงใยคนชายแดนนอกจากนี้คุณจตุพรยังได้มีการไลฟ์สดบน Facebook รายงานประเทศไทยต้องมาก่อนด้วยครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมาระบุบอกว่าสัญญาเจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขส่อล้มเหลวไม่ได้รับการปฏิบัติให้เป็นจริงและยิ่งคนเจรจาก็คือคุณภูมิธรรมรักษาการนายกสังคมไม่ไว้วางใจดังนั้นไทยไม่ควรประมาทกับสถานการณ์สงครามซึ่งอาจจะปะทุขึ้นมาอีกได้และก็บอกว่าอย่างไรก็ตามข้อตกลงหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อไม่เป็นไปตามสัญญาแม้ไทยบอกว่ากัมพูชาจะยิงก่อนแต่นายภูมิธรรมเองก็ควรที่จะออกมาชี้แจงให้กระจ่างว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมีการบิดเบี้ยวตั้งแต่ข้อตกลงแรกนอกจากนี้ยังบอกว่าการที่ไปตกลงอะไรง่ายดายไม่คิดถึงโลกความเป็นจริงนั้นจึงประจักษ์ชัดเจนว่าสัญญาหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขในเวลาเที่ยงคืนถูกละเมิดตั้งแต่ข้อแรกและก็บอกว่าอีกทั้งการเจรจาระดับแม่ทัพทางทหารก็ไม่ควรที่จะไปเจรจาด้วยซ้ำและถ้ามีการละเมิดอีกข้อตกลงที่จะมีการเจรจากันในวันที่สี่สิงหาคมก็ไม่ควรที่จะไปเจรจาอีกยกเว้นเราเป็นคนที่ไม่รู้สึกรู้สาไปตกลงเพื่อให้ถูกฉีกข้อตกลงซึ่งจะทำให้สถานการณ์มีความยากลำบากส่วนการชุมนุมของภาคประชาชนในวันที่สองสิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ถูกปิดกั้นการรับรู้ข่าวสารของคณะรวมพลังแผ่นดินอย่างรุนแรงมาก ทั้งนี้การชุมนุมย้ำว่าไม่ขับไล่รัฐบาลที่ส่อโมฆะไปแล้ว เพราะอีกไม่นานต้องไปอยู่ดี แต่การชุมนุมเป็นการแสดงออกเพื่อที่จะรวมหนุนทหารและห่วงใยประชาชน นอกจากนี้แล้วทางด้านของคุณจตุพรเองก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของงบประมาณกลาง หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายให้พวกพ้องไปทำมาหากินกัน แต่ต้องสำรองเพื่อศึกสงคราม และภัยธรรมชาติน้ำท่วม อย่างไรก็ตามเมื่อไทยเดินเกมพลาดมาหลายครั้งหลายคราว จนมาถึงภาษีของทรัมป์นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงจึงตกเป็นเหยื่อของสองมหาอำนาจ ดังนั้นการใช้งบประมาณในยามสงครามจึงมีความจำเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้ก็ยังบอกว่าต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งที่คุณภูมิธรรมแถลงคนไทยไม่สบายใจ เพราะการไปเจรจานั้นก็คือทางฝั่งของกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามคุณ สิ่งสำคัญถ้าเกิดสถานการณ์พลิกผันไป มีการละเมิดอีก แล้วสงครามเกิดขึ้นมาใหม่ เราจะเอาหัวใครมารับผิดชอบ และนอกจากนี้ก็ยังบอกว่าขณะที่นายพิชัยรองนายกและก็รมวคลังครับไปเจรจาภาษีของทรัมป์ผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ไม่รู้อะไรสักอย่าง แล้วไปเจรจาอย่างไรจึงไม่รู้สักอย่าง ทั้งที่ใกล้เส้นตายภาษีทรัมป์ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้แล้ว นอกจากนี้ครับคุณจตุพรเองก็ยังได้มีการพูดถึงสถานการณ์ขณะนี้ด้วยครับ แม้ว่าเสียงปืนชายแดนไทยกัมพูชานั้นจะสงบลงแล้ว และก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงขึ้นอีกเมื่อไหร่ เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ไว้วางใจกัน สิ่งสำคัญในข้อตกลงแรกในการหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขหลังเที่ยงคืน ยังไม่เป็นจริงตามการเจรจา ดังนั้นสถานการณ์เช่นนี้จึงน่ากังวลมาก เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลา อย่างไรก็ตามครับการรักษาบ้านเมืองต้องมีสติ และต้องสร้างอารมณ์ร่วมรบ ร่วมเป็นร่วมตาย ร่วมฝ่าฟันทุกอุปสรรค พร้อมกับบอกนะครับว่ามีความกังวลว่าถ้าสงครามกลับมาอีกครั้ง ด้านของฝั่งกัมพูชาพร้อมกว่าเดิม ฝั่งเราก็ไม่ควรประมาท เราต้องเตรียมรับมือความพร้อมที่มากกว่าเดิมในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ครับคุณจตุพรเองก็ยังบอกว่าการเจรจาใดๆนั้น ยิ่งเป็นการเจรจาที่เกี่ยวกับสงครามที่มีความซับซ้อนของไทยกับกัมพูชา ดังนั้นจึงต้องรู้เท่าทันในทุกขั้นตอน โดยควรเคลียร์ความรู้สึกกับความน่าเชื่อถือให้เกิดกับคนในชาติเสียก่อน นอกจากนี้ก็ยังมีการทิ้งท้ายบอกว่าต้องยอมรับความจริงเสียก่อนว่าคนในชาติส่วนใหญ่ไม่มีใครเชื่อใจคุณภูมิธรรม และเต็มไปด้วยข้อสงสัย ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจ จนผลลัพธ์การเจรจาก็เป็นไปตามที่คนไม่ไว้วางใจคุณ และการหยุดยิงก็ไม่เป็นไปตามนั้น คุณยังลอยหน้าลอยตาออกมาพูดได้อีกเหรอ?